กราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกๆท่านนะครับ งานนี้ นะครับ เนื่องในงานอายุวัฒนะ ครบ 68 ปีพระครูปริยัติยาธิคุณ เจ้าคณะอำเภอท่าเรือครับ และขอบพระคุณคุณพี่วินัยสิงห์เดือด้วยนะครับ ขอบพระคุณท่านเจ้าอาวาสวัดสะตือ และคณะกรรมการทุกท่านครับที่ ให้ความไว้วางใจ กับทีมงานการแสดงรุ่งฟ้าและกฤษฎาบารมี กราบขอบพระคุณทุกๆที่นั่ง บ้านบารมีโชว์อบอุ่นใจครับ ศิลปินฝ่ายนำเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ การไล่นำชุดนี้ เพื่อบวงสรวงให้กับเทวดาฟ้าดิน และพระนอนที่วัดสะตือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ถวายแด่ท่าน จงอำนวยอวยชัย อวยพรให้กับเรา ชาวคณะ และพ่อแม่พี่น้องทุกๆที่นั่ง ได้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยครับ มีงานการครั้งคราวใดนะครับ ติดต่อได้ด้านหลังเวที วันว่างของเรายังพอมีอยู่ หมดจากงานนี้นะครับพบกันที่วันที่ 18 วัดไผ่เหลืองจังหวัดนนทบุรี และวันที่ 22 พบกันที่นาวาติดลมครับ รังสิต และวันที่ 23 พบกันที่จังหวัดอุทัยธานี ไปต่อกันที่วันที่ 25 26 วัดกำพร้ามหาชัยสมุทรสาคร และที่จะลืมไม่ได้ครับงาน ใหญ่งานช้างครับคอนเสิร์ตบารมีโชว์ EP ที่ 2 พบกันที่ รังสิต จับจองกลุ่มปิดกันได้เลยนะครับ หรือเข้าไปดูในเพจของ รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับตารางงานของเราได้นะครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นครับ แรงเชียร์แรงใจของท่านผู้ชม เราจะอุดมอยู่ได้ ต้องอาศัย สายทานศรัทธาจากท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณแฟนๆที่ได้นั่งชมทุกท่านที่มานั่งปรับเป็นแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณในการต้อนรับครั้งแรกค่ะเรามาที่นี่เป็นครั้งแรกได้รับน้ำใจแล้วก็ได้การต้อนรับจากพระคุณท่านพ่อแม่พี่น้องขอบคุณมาณที่นี้นะคะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับศิลปินของเราสักครั้งเถอะครับณช่วงโอกาสนี้